ค่ะทุกคนวันนี้โรแมนติกหน่อยนะคะ เหมือนทานข้าวในแสงเทียนนะคะ แต่เป็นแสงตะเกียงแทนนะคะ ทุกคนคะนี่ก็คือหน้าแคมป์ของเรานะคะ ข้างๆแคมป์นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือหน่วยนะคะที่ตรวจโควิดนะคะ ทุกคน
This is called Victoria Garden.
Victoria Garden.
Named after Queen Victoria.
นี่เป็นชื่อของควีนนะคะ ของพระราชินีอ๋อเนี่ย
It's not morning now, too. It's about 2 o'clock.
Yeah, I'm just used to.
Well, I thought that because I said good morning, and I thought
<laughs>
the guy went hello. I thought no.
ค่ะทุกคนลืมไปนะคะว่าตอนบ่ายแล้วนะคะ ก็ say good morning กับคนที่เดินผ่านมานะคะ ลืมไปว่าไม่ใช่ตอนเช้านะคะว้าวดูสวนนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยตุ้ยพามาเดินเล่นนะคะ พาน้องหมามาเดินระยะใกล้ๆนะคะ เพราะว่าขาไม่ดีนะคะค่ะทุกคนเดินผ่านมาเจอร้านขายรถบ้านนะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้เอง อันนี้ก็เป็น camper van นะคะ รถใหม่ก็เยอะนะคะ ฝั่งทางนู้นคือโซลคือขายแล้วนะคะ Look, camper van more expensive than the motorhome.
These
60,000 กว่า แพงกว่ารถบ้านอีกตัวเองอือหือดูบ้านรอบๆนี้นะคะ เป็นบ้านทรงคอตเทจโบราณนะคะ ด้านหน้าของบ้านนะคะ ก็เป็นแม่น้ำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะค่ะทุกคนคะคือเย็นนี้นะคะ อากาศค่อนข้างจะอุณหภูมิค่อนข้างจะเย็นลงนะคะ เดี๋ยวจะหาฟืนนะคะ ไปก่อไฟนะคะ ไปผิงนะคะ ให้อากาศให้อบอุ่นนะคะ หาฟืนแถวๆนี้นะคะ ได้อยู่นะคะ ฟืน พอดีเราจอดใกล้ๆกับต้นไม้ที่เขาตัดแล้วนะคะ ลมนะคะวันนี้ ตอนเมื่อเช้านี่แดดยังดีอยู่นะคะ พอตกเย็นมาปุ๊บเอาอุณหภูมิลดลงนะคะ แล้วมีลมด้วยอากาศมันก็เลยแบบค่อนข้างจะหนาวหน่อยนะคะ Oh, sorry.
Dog's not going to <laughs> like that.
<laughs> Okay. Pork. ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็พยายามจะทำอาหารให้ได้ก่อนมืดนะคะ วันนี้เราไม่มีไฟฟ้านะคะ เรา camping ของแท้เลยนะคะ เพราะว่าระบบไฟในรถบ้านเสียนะคะ แต่ว่าเรามี warranty นะคะ เรามีประกันอยู่ 3 ปีนะคะ เดี๋ยวพอดีติดช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ช่างไม่ทำงานนะคะ เสาร์อาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์ก็จะ book นะคะ ให้ช่างไปดูให้นะคะว่ามันเสียตรงไหนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่แบบมืดๆนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ camping ของจริงนะคะ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ มีข้าวนะคะ หุงข้าวสวยให้พี่เดฟนะคะ How much you want?
One more.
One more. Okay. One more.
That'll do.
Okay, good. Okay. Oh, thank you. คนคะ อันนี้ก็อาหารของตุ้ยนะ
You have poking me.
คะมีหมูย่างนะคะ ผักสด อันนี้เป็นผัก samphire เป็นผักที่มาจากทะเลนะคะ รสชาติจะเค็มๆเหมือนทะเลเลยนะคะ แล้วก็มีพริกแจ่วนะคะ พริกป่นพริก เขาเรียกป่นพริกหรือเปล่า ป่นพริก แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้โรแมนติกหน่อยนะคะ เหมือนทานข้าวในแสงเทียนนะคะ แต่เป็นแสงตะเกียงแทนนะคะหมูหมักเอาไว้ข้ามคืนเลยนะคะทุกคน รสชาติอร่อยมาก หมักเอาไว้ก่อนที่จะมาแคมป์นะคะ คน ตอนนี้เรามีไฟอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะเอาไฟข้างนอกไปใช้ข้างในนะคะ อันนี้เป็นไฟจากแสงโซล่านะคะ จาก เก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ มีอันนึงนะคะ ไปตั้งไว้ในห้องน้ำแล้วนะคะ <laughs> อันนึงอยู่ตรงนี้ จะได้เห็นนะคะ จะได้ไม่มืดนะคะ นี่
You put two in there.
Two in there. ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ตุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ